ดีโอโก้ ดาโล แบ็คขวาของแมนยูไนเต็ดออกมาตอบโต้เสียงวิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของตัวเอง พร้อมยืนยันว่าเขาทุ่มเทเต็มที่เพื่อพาทีมประสบความสำเร็จ ช่วงหลังดาโลมักถูกโยกไปเล่นแบ็กซ้าย ซึ่งทำให้แฟนบอลบางส่วนรวมถึงนักวิเคราะห์ออกมาวิจารณ์ฟอร์มของเขาและถึงขั้นเรียกร้องให้สโมสรหาฟูลแบ็กใหม่มาแทนที่ ล่าสุดดาโลออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า บางครั้งคุณก็หวังว่าจะมีช่วงเวลาที่ได้ฉลองแชมป์หรือดีใจกับชัยชนะ ถ้าผมจำได้ดีที่สุดก็คือตอนเราบุกชนะ เป แอสเช หรือได้แชมป์แรกของผมกับสโมสรในศึกคาราบาวคัพ แล้วก็ตามมาด้วยเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพรวมถึงเกมที่เรากลับมาเอาชนะลิเวอร์พูลที่นี่เมื่อปีที่แล้ว แต่ถ้าถามถึงช่วงเวลาที่ผมภูมิใจที่สุดนะ มันไม่ใช่แค่ตอนคว้าแชมป์หรอก แต่มันคือช่วงที่ผมเริ่มต้นได้ไม่ดี โอกาสลงเล่นมีไม่มากแล้วผมต้องสู้จนกระทั่งมายึดตำแหน่งตัวจริงได้สำเร็จ บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบสไตล์การเล่นของผมก็ได้นั่นเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาพูดไม่ได้เลยก็คือผมไม่ทุ่มเทให้สโมสรนี้หรือไม่อยากลงเล่นเพื่อแมนยูไนเต็ด ผมรักสโมสรนี้และผมพยายามส่งต่อความรู้สึกนี้ให้เพื่อนร่วมทีมรวมถึงแฟนบอลเสมอ สุดท้ายแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจที่สุด การได้บอกตัวเองว่าผมสู้เพื่อตำแหน่งในทีมและพยายามเล่นให้สม่ำเสมอที่สุดเท่าที่จะทำได้ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ